เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานสงฆ์ พระเถระ คณะสงฆ์ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง ทั้งนี้สมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระบัญชาแต่งตั้งให้ พระครูวินัยธรกิติศักดิ์โคตมสิทโส อายุ หกสิบ พรรษา สี่สิบหก เปรียญธรรมสามประโยค พระมหาอุดมปัญญาโพ อายุ หกสิบเอ็ด พรรษา สี่สิบเอ็ด เปรียญธรรมหกประโยค พระมหาสมเกียรติปัญญาสิริ อายุ สี่สิบห้า พรรษา ยี่สิบสี่ เปรียญธรรมสามประโยค พระครูวินัยธรเอกชัยทิตปัญโย อายุ สามสิบห้า พรรษา สิบสี่ เปรียญธรรมสี่ประโยค พระมหาอานนท์โพธิเมธี อายุ สามสิบห้า พรรษา สิบสี่ เปรียญธรรมเก้าประโยค ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่า แม้พระพุทธเจ้ามีพระเมตตาคุณอย่างไร แต่ถ้าหากขาดพุทธบริษัททั้งสี่สนองงาน โดยเฉพาะพระสงฆ์สาวก ซึ่งเป็นหนึ่งในไตรลักษณ์ผู้ที่จะสนองงานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งด้านรับภาระคันธธุระวิปัสสนาธุระและด้านอื่นๆ การพระศาสนาเพื่อประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทย อุดมการณ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทานพระเมตตานั้นคงจะไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นฟันเฟืองเล็กๆของคณะสงฆ์ที่ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ จึงมีความสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปถึงอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญของพระรัตนตรัย
ในการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในด้าน รับภาระในเรื่องคันธธุระและวิปัสสนาธุระและอื่นๆแล้ว งานพระศาสนา เพื่อประโยชน์แก่ ปวงชน ชาวไทยตามอุดมการณ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ประทาน พระเมตตานั้นก็คงจะ ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ฟันเฟืองเล็กๆของคณะสงฆ์ที่ร่วมกัน ปฏิบัติสากิจต่างๆอยู่ จึงมีความสำคัญ ที่จะเชื่อมโยงไปถึง อุบาสกอุบาสิกาสาธุชน